เด็กชายปันปันผู้น่าสงสารกลายเป็นซอมบี้ปันปันเป็นเด็กกำพร้าอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านเก่าๆ แต่ละวันปันปันจะชอบไปเก็บผลไม้ที่ชาวบ้านทิ้งตามตลาดมากิน และบางทีปันปันก็จะไปขโมยผลไม้ของชาวบ้านมานั่งกิน ปันปันชอบกินผลไม้และชอบกินมาม่า อยู่มาวันหนึ่ง มีซอมบี้มาอยู่ในบ้านของปันปันไล่จับปันปันมากินทำให้ปันปันต้องวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ปันปัน ก็โดนซอมบี้กัด จนปันปันกลายเป็นซอมบี้ ปันปันกลายเป็นซอมบี้ ไม่กล้าออกไปข้างนอกบ้าน หิวข้าวก็อยู่แต่ในบ้าน ได้แต่นอนอยู่ในบ้าน เล่นเกมอยู่ในบ้าน ปันปันหิวมากจึงตัดสินใจออกไปข้างนอก ไปขโมย มาม่ากับผลไม้ ของชาวบ้าน มานั่งกินอยู่ในบ้าน